อย่าไปเฮ็ดสะงอกสะแงก มันก็มันสิยืนยันตัวตนได้แม่ใหญ่อันนี้ อยู่ซื่อๆ เออ ยืนยันตัวตนเขาว่า
โอ้ย มายืนยันตัวตนอีหยังอยู่นี่ เปิด ก็มีแต่บ่มียอดอ่อนๆ เลยวะ กินกับป่นนี่วะ ผักกระโดนนี่แนวใดน้อ
บ่าวเยาว์
เอ้า
เขาสแกนหน้าแหม เฮ็ดจั่งใดวะ
เจ้ายังบ่ทันได้นำเขาบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดวะ บอกเบิ่งดู
เขาก็เข้าไปแอปติ
แอปบ่
เออ
อันนี้เฮ็ดจั่งใดอีกบัดนี้
อันหลาย เฮ็ดตามขั้นตอนเบิ่ง สแกนหน้าเบิ่ง สแกนหน้าเบิ่ง ป้า สแกนหน้าเบิ่ง เป็นจั่งใดบาดนี้
ระวัง พยักหน้า
เออ นั่น เห็นบ่นั่น
เออว่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วแม่นบ่ แม่น ถ้าแต่มันแม่นบ่
แม่น เฮ็ดตามขั้นตอนเขานั่นล่ะ
เออ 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 ได้แท้ละแม่นบ่นี่
เออ ถ้าตั้งแต่ได้เงินนั่นล่ะ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เฮ็ดให้ เดี๋ยวสิถ้ามื้อนั่น
เออ จะค่อยมาบอกข้อยนำเด้อ
เออ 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 คันได้แล้วสิบ่บอก
เออ ไป โอ้ย หาผักกระโดนไปกินกับป่นก่อนนะ
เฮ้ย บ่มีเงินติน้อ
เอ้า เป็นอิหยังล่ะยาย
รถเขาก็สิมายึดติน้อบัดนี้
เอ้า ก็รถข่อยเนาะ เออ ข้อยก็เอาเข้าไฟแนนซ์ธรรมดาตั๊ว
บ่มีแนวอันมีติน้อ เขาสิยึดเอาไปหมดติบาดนี้
เอ้า
เฮ้ย
มันก็บ่มีรายได้ล่ะ ก็จั่งเฮ็ดเงินดิจิตอลล่ะ
โอ้ย แม่นแท้
ๆ เอ้า เจ้าสิมาเว้าผู้อื่นจั่งใด ยายนี่ เอ้า
อยากเว้า
โอ้ย
แม่นอยู่บ่ล่ะ
เออ อุ้ย อิหยังวะ เรื่องของคนอื่นคือฮู้ดีแท้ ยายอันนี้แหม เอ้ย อย่าให้กูพ้ออีกเด้อ
บ่าวเยาว์ บ่าวเยาว์ ข้อยได้แล้ว ข้อยได้แล้ว
ฮะ
ข้อยยืนยันตัวตนได้แล้ว
โอ้
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วแม่นบ่
เออ ได้แล้ว
โอ้ ดีใจนำเด้อ ดีใจนำเด้อ
โอ้ย สิได้เงิน ใช้เงินหมื่นนำเขาละบาดนี้
ปาด สุดยอดเลยแหม
เออ
เอ้ย ดีใจนำ
เสียภาษีแล้วก็สิได้ใช้เงินหมื่นนำเขาละบาดนี้
โอ้ย เนาะ
เออ
อันได้อยู่บ่เงิน
โอ้ย ได้แล้วเนาะ
อุ๊ย คือบ่ลงให้นำแน่ คันว่าได้เฮ็ดได้นั่นแหม
เอาสิเฮ็ดอยู่บ่
อุ้ย ก็อยากเฮ็ดแหละเนาะ ในเงินซื่อ
ๆ เขายืนยันตัวตนตัว มา หันมา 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 สิเฮ็ดให้ อ่ะ ยืน ยืน ยืนยันตัวตน
เฮ็ดแบบใด
เอากระไทยนี่แหละ เออ ยืนยันตัวตนเพิ่นว่า อ่ะ ยับไปอีกตรงนี้ ดีๆ เฮ็ดหน้าดีๆ ติล่ะ สิมาสงกสงิกจังได๋ ยืน อ่ะ หน้านิ่งๆ หน้านิ่งๆ สิไปเฮ็ดสงกสแงก มันก็มันสิยืนยันตัวตนได้แม่ใหญ่อันนี้ อยู่ซื่อๆ เออ ยืนยันตัวตนเขาว่า
เอาเด้อ โอ้ย มายืนยันตัวตนอีหยังอยู่นี่ โอ้ เว้าแต่ผู้นั้นผู้นี้ บัดเจ้าของมันมีแต่อยากได้
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ประเภทป้าแบบนี้ปวดหัวที่สุดเลย บ่อยากอยู่ข้างบ้านเลยกับป้าเนี่ยนี่ โอ้ย โอ้ย พ่อท้อ